2ข้อ 2 เซตจำกัด หรือ finite set และเซตอนันต์ infinite set ตัวอย่างที่ 2 ให้พิจารณาว่าเซตต่อไปนี้มีสมาชิกกี่ตัว และเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ ข้อที่ 1 A เท่ากับเซตของ 0 2 4 ไปเรื่อยๆ จนถึง 10 ข้อนี้ถ้าเรานับดูดีๆนะครับ ก็จะมีสมาชิกได้แก่ 0 2 4 6 8 10 มี 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะครับ ดังนั้น NA ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A นี้จึงมีค่าเท่ากับ 6 สำหรับการพิจารณาว่าเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์นั้น เดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณานะครับ ต่อไปข้อ 2 B เท่ากับเซตของ x เป็นสมาชิกของ i บวก i บวกก็คือจำนวนเต็มบวกนะครับ โดยที่ x น้อยกว่า 5 จำนวนเต็มบวกก็คือ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ ทีนี้เขาต้องการจำนวนที่น้อยกว่า 5 จำนวนที่น้อยกว่า 5 ก็ได้แก่ 1 2 3 4 ดังนั้นจำนวนสมาชิกของเซตนี้ก็มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ให้ C เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นพยัญชนะในคำว่าเซตว่าง คำว่าเซตว่างมีพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวครับ มานับเลย ตัวแรกก็คือซอโซ่ 1 ตัวที่ 2 ตอเต่า ตัวที่ 3 วอแหวน และตัวที่ 4 คืององู ดังนั้นพยัญชนะในคำว่าเซตว่างจึงมีทั้งหมด 4 ตัว NC ก็เลยตอบ 4 ข้อที่ 4 นี่ง่ายมากนะครับ D เท่ากับเซตของ 0 2 4 6 นับไปเลยครับ มีสมาชิกทั้งหมด 4 ตัว ข้อที่ 5 E เท่ากับเซตของ -3 -2 -1 0 1 ก็มีสมาชิกทั้งหมด 5 ตัว ให้พวกเราเปลี่ยนจาก NA ตรงนี้เป็น ND เนี่ยนะครับ ส่วน NA ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น NE เนื่องจากว่าเป็นจำนวนสมาชิกของเซต D และเซต E นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ให้ A เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวก และ x มากกว่าหรือเท่ากับ 7 จำนวนเต็มบวก ตัวนี้นะครับ ก็ได้แก่ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ โอเคไหมครับ นี่คือจำนวนเต็มบวก ซึ่งเขาต้องการ x ที่มากกว่าหรือเท่ากับ 7 ดังนั้นจำนวนเต็มบวกที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 7 ก็เริ่มจากอะไรครับ ก็เริ่มจาก 7 8 9 10 11 ไปเรื่อยๆ โอเคไหมครับ จะสังเกตว่าจำนวนสมาชิกของมันเนี่ยเราไม่สามารถนับได้เลย มันเยอะมาก เพราะ 11 12 13 ไปเรื่อยๆนะครับ มีจำนวนเยอะมาก ดังนั้นข้อนี้ถ้าเขาถามหา NA เราบอกไปเลยนะครับว่าเยอะมาก ไม่สามารถนับได้นะครับ ต่อไปข้อที่ 7 b เท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเฉพาะที่มากกว่า 5 จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่ไม่มีตัวไหนหารมันได้เลยยกเว้น 1 กับตัวมันเอง เช่นถ้าเรามาไล่ก็จะมีเลข 2 3 5 7 9 11 13 17 19 23 29 31 ไปเรื่อยๆนะครับจำนวนเฉพาะนี้จะไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นถ้าเขาเอาจำนวนเฉพาะที่มากกว่า 5 ก็เริ่มจากเลข 7 เลข 11 เลข 13 เลข 17 เลข 19 เลข 23 ไปเรื่อยๆ ซึ่งมีจำนวนเยอะมากเหมือนกัน ก็ใส่คำว่าเยอะมาก นับไม่ได้นะครับ ข้อที่ 8 C เท่ากับเซตของ 3 7 11 15 ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แปลว่าไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด สัญลักษณ์จุด3จุดนี้นะ แปลว่าไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด เมื่อไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุด ดังนั้นเราจึงไม่สามารถนับได้ว่ามันมีกี่ตัว จึงตอบไปว่าเยอะมากนะครับ เยอะมาก ข้อ 9 ก็เช่นกัน มีจุด3จุด แปลว่ามันมีต่อไปเรื่อยๆ ก็ตอบว่าเยอะมาก ข้อ 10 ก็เช่นกันนะครับ มีจุด3จุด ไปเรื่อยๆ ก็เยอะมาก ทีนี้เราลองมาสังเกตจำนวนสมาชิกของทั้ง 10 ข้อ จะเห็นว่าข้อ 1 ถึงข้อ 5 เนี่ย เราสามารถระบุจำนวนสมาชิกได้ ว่ามีกี่ตัว ถ้าเซตไหนที่ระบุจำนวนสมาชิกได้แบบนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่าเซตจำกัดนะติ๊กลงไปเลยนะครับ เซตจำกัด ส่วนเซตไหนที่เราไม่สามารถระบุจำนวนสมาชิกได้ ซึ่งเราพิจารณาแล้วปรากฏว่าสมาชิกมันเยอะมากๆ จนเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันมีเท่าไหร่ แบบนี้เราจะเรียกมันว่าเซตอนันต์ หวังว่าพวกเราคงจะรู้จักหรือมองออกแล้วว่าเซตไหนเป็นเซตจำกัดหรือเซตอนันต์ ให้พวกเราลองสรุปลงข้างล่างนะครับว่า สรุปแล้วเซตจำกัดคืออะไร ซึ่งครูก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ ให้พวกเราลองสรุปดูนะครับ แล้วก็เซตอนันต์คืออะไร ลองสรุปลงไปดู โอเคนะครับ